ทูตสวรรค์เลี้ยงเอลียาห์ เมื่อกลับมาถึงพระราชวัง อาหับได้เล่าเหตุการณ์บนภูเขาคาร์เมลให้ราชินีเยเชเบล เยเซเบล ฟังถึงความพ่ายแพ้ของผู้ทำนายของบาอัล และพระเจ้าของเอลียาห์ทรงพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ พระนางจึงขุ่นเคืองพระทัยมาก ยิ่งเมื่ออาหับเล่าว่าเอลียาห์ได้ฆ่าผู้ทำนายของพระบาอัลตายหมด พระนางก็กริ้วจัดจึงส่งส่งสารไปถึงเอลียาห์ว่า พรุ่งนี้ในเวลาเดียวกันนี้ เจ้า จะต้องตายเหมือนกับผู้ทำนายเหล่านั้น เอลียาห์กลัวพระนางเยเซเบลมาก เยเซเบลฆ่า จึงหนีออกจากเมืองไปยังทะเลทราย ที่เขาคิดว่าพระนางเยเซเบลจะตามหาเขาไม่พบ และทิ้งคนใช้ไว้ที่เบเออร์เชบา ตกกลางคืนเอลียาห์เหนื่อยมาก เพราะผ่านเหตุการณ์ต่างๆมากมายมาทั้งวัน จึงนั่งลงใต้ต้นไม้ และระบายความท้อแท้ใจต่อพระเจ้าว่า ขอเอาชีวิตข้าพระองค์ไปเสียเถิด แล้วก็เอนกายลงผล็อยหลับไป ครู่ต่อมาทูตสวรรค์มาปลุกเขาตื่นและบอกว่า ลุกขึ้น กินอาหารเถิด เอลียาห์ลุกขึ้นมองไปรอบๆ รู้สึกประหลาดใจที่เห็นขนมปังร้อนๆ พร้อมเหยือกน้ำบนก้อนหินใกล้ๆ จึงกินและดื่มแล้วกลับไปนอนต่อ ทูตสวรรค์ก็มาบอกอีกว่า กินอีกหน่อยสิ จะได้มีแรง ยังต้องเดินทางอีกไกลนะ เอลียาห์จึงกินอาหารอีก จากนั้นก็ออกเดินทางอีก สี่สิบวัน สี่สิบคืน จนถึงภูเขาโฮเรบ และเข้าไปพักอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง